ก็สวัสดีว่าที่พี่น้อง ครูผู้ช่วยทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของจรรยาบรรณวิชาชีพนะครับ จรรยาบรรณวิชาชีพ 5 ด้าน 9 ข้อเนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยครับ ในส่วนของจรรยาบรรณก็จะแยกออกไปทั้งหมด 5 ด้านด้วยกันนะครับ 1 คือจรรยาบรรณต่อตนเอง 2 คือจรรยาบรรณต่อวิชาชีพ 3 จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ 4 จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ 5 จรรยาบรรณต่อสังคมนะครับ มันจะมีคำย่อหรือ keyword ที่ใช้แบบสรุปง่ายๆก็คือ ตน ชีพ รับ ร่วม คมนะครับ เรามาดูตัวอย่าง case study นะครับ ในส่วนของจรรยาบรรณต่อตนเองเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างเช่น ข้อที่1เนี่ย ไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขหรือสิ่งเสพติดไหม อันนี้คือการผิดจรรยาบรรณนะครับ 2. การประพฤติทางชู้สาวหรือมีพฤติกรรม ร่วงละเมิดทางเพศนะครับ อันนี้ก็เป็นการผิดจรรยาบรรณต่อตนเองนะครับ 3. ขาดความรับผิดชอบ เช่น ความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงาน หรือภารกิจงานที่ได้รับมอบหมายนะครับ อันนี้ก็เป็นการผิดจรรยาบรรณต่อตนเองนะครับ 4. ไม่รับรู้หรือไม่แสวงหาความรู้ใหม่ๆ นะครับไม่ก็คือไม่มี การพัฒนาตนเองนะครับ ให้มีความรู้หรือทักษะที่ดีขึ้น อันนี้ก็เป็นการ ผิดต่อจรรยาบรรณต่อตนเองนะครับ 5. ขัดขวางการพัฒนาองค์กรนะครับ จนเกิดความเสียหายนะครับซึ่งว่ารูปแบบขององค์กรเนี่ย เขามีนโยบายให้ทำอย่างนี้ แต่ไปขัดขวาง แบบนี้แบบนี้อาจจะมีการชุมนุมประท้วงหรืออะไรเงี้ยนะครับนี่ก็เป็นลักษณะที่ผิดจรรยาบรรณต่อตนเองนะครับ เรามาดูในส่วนของจรรยาบรรณต่อวิชาชีพนะครับ จรรยาบรรณต่อวิชาชีพคือ ไม่แสดงความภาคภูมิใจนะครับ ไม่แสดงความภาคภูมิใจ 2. ดูหมิ่นเหยียดหยามนะครับ 3. ประกอบการงานอื่นที่ไม่เหมาะสมกับ หน้าที่นะครับ 5. ไม่ซื่อสัตย์สุจริตไม่รับผิดชอบนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับข้อที่ 5 คัดลอกหรือนำผลงานของผู้อื่นมาเป็นของตนนะครับ เช่น แผนการสอนเอาแผนการสอนของอาจารย์อีกท่านหนึ่งมา แต่มาเปลี่ยนเป็นชื่อตัวเอง อย่างนี้ก็ถือว่าการคัดลอกผลงานของผู้อื่น ถือว่าเป็นการผิดจรรยาบรรณต่อวิชาชีพนะครับ ข้อที่ 6 ใช้หลักวิชาการนะครับ ใช้หลักวิชาการที่ไม่ถูกต้องในการปฏิบัติวิชาชีพ เอาความรู้ ทางการศึกษาไปแอบอ้างเพื่อรับผลประโยชน์นู่นนี่นั่นเพื่อ ไปสู่ชุมชนนะครับ อย่างเช่นกรณีที่แบบมีเปิดศูนย์ซ่อมสร้าง Fix It Center เนี่ยแต่ไปเรียกร้องรับเงินอะไรเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นการผิด จรรยาบรรณต่อวิชาชีพนะครับ ข้อที่ 7 แสวงหา ประโยชน์เพื่อตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบนะครับ ก็คือใช้ ความรู้ในวิชาชีพของตัวเองไปหลอกผู้อื่นนั่นเองนะว่าแบบนี้จะต้องเสียค่าใช้จ่ายแบบนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ เรามาดูในส่วนของจรรยาบรรณต่อผู้รับบริการนะครับ อันนี้ก็จะมี จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการนี่ก็จะมีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันนะครับ5ข้อแต่5ด้านครับขออภัยครับ5ด้านแต่เรามาดูซิครับว่าการ ผิดจรรยาบรรณต่อผู้รับบริการหมายถึงอะไรบ้างนะครับ 1. ลงโทษศิษย์อย่างไม่เหมาะสม เช่นไปทุบตีลูกเขาโดยที่ลูกเขามาแค่มาเรียนสายแต่ทุบซะลูกเขาช้ำลูกเขาเจ็บปวดถึงได้รับการทรมานนะครับแบบ ต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยผิดจรรยาบรรณต่อผู้รับบริการนะครับ 2. ไม่ใส่ใจหรือไม่รับรู้ปัญหาของศิษย์บางทีลูกศิษย์มาปรึกษาปัญหา ครอบครัวปัญหาการเรียนอะไรอย่างนี้อ้างไม่ว่างไม่รับรู้ไม่เป็นไรหรือเป็นครูที่ปรึกษาเนี่ย แล้วมันจะต้องมีเรื่องต่างๆที่จะต้องแจ้งเด็กนักเรียนเช่นลูกเสือเช่นกิจกรรมใครตกใครอะไรเงี้ยแต่ไม่สนใจไม่ใส่ใจ แล้วลูกศิษย์มารู้ทีหลังทำให้ลูกศิษย์เนี่ยแก้ไขสถานการณ์แบบนั้นไม่ทันอันนี้ก็ถือว่าผิดจรรยาบรรณต่อผู้รับบริการนะครับ ข้อ 3 ดูหมิ่นเหยียดหยามศิษย์หรือผู้รับบริการนะครับ เช่นไปบูลลี่ใช้คำว่าบูลลี่แล้วกันนะครับพยายาม โอ้ยเธอดำเธออ้วนเธอ ตัวผอมจอยอะไรเงี้ยแบบนี้ก็ถือเป็นการดูหมิ่นเหยียดหยามนะครับเพราะว่ามีผลต่อสภาพจิตใจนะครับ ข้อที่ 4 เปิดเผยความลับของศิษย์เพราะบางอย่างลูกศิษย์เข้ามาปรึกษาเราเนี่ยแต่เราดันไปพูดไปในทางที่ไม่ดีไปในทางที่แบบ เหมือนกับว่าไปเสริมเรื่องเสริม เนื้อหาอะไรที่มันไม่จริงเข้าไปอีกมันก็ทำให้เกิดความเสียหายต่อผู้รับบริการอีกเช่นกันนะครับ ข้อ 5 ยุยงส่งเสริมให้ศิษย์ขัดต่อศีลธรรมนะครับก็จะมีเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมคุณธรรมก็คือคิดดีนะครับ จริยธรรมก็คือการปฏิบัติดีนะครับยุยงส่งเสริมให้ลูกศิษย์ขัดต่อศีลธรรมเช่นไปยุยงว่าไอ้ครูคนนั้นประพฤติปฏิบัติไม่ดีไม่ต้องไปยกมือไหว้เขา ระดับคนนั้นคนนี้ไอ้คนนี้อะไรเงี้ยไปยุนี่คือลักษณะการยุยงนะครับ ข้อ 6 ชักชวน ใช้จ้างวานศิษย์ซื้อจัดหาสิ่งเสพติดเช่นครูเฮ้ยเธอซื้อบุหรี่ให้ครูหน่อยเฮ้ยครูอยากได้เบียร์สักกระป๋อง อะไรเงี้ยมันทำงานเหนื่อยครูอยากได้แล้วก็ชวนลูกศิษย์ดื่มด้วยอะไรเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นการชักชวนนะครับจ้างวานศิษย์ซื้อจัดหาสิ่งเสพติดและอบายมุขนะครับถือว่าเป็นการผิดจรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ ข้อ 7เนี่ย เรียกร้องผลตอบแทนจากศิษย์เช่น สอนหนังสือหรือสอนพิเศษช่วงเย็นให้ศิษย์เนี่ย โดยปกติก็ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ดันไปเรียกเป็นคอร์สอย่างเงี้ยนะครับ1คอร์ส 2,000 บาท10 ครั้งอะไรเงี้ยหรือคิดเป็นชั่วโมงชั่วโมงละเท่าไหร่เช่นหลังจากเวลาเรียนปกติแล้วก็คือมีสอนพิเศษให้เด็กรับเปิดสอนอะไรเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียกร้องผลตอบแทนจากศิษย์ นะครับ อย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็เป็นจรรยาบรรณต่อผู้รับบริการนะครับ จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพนี้มี1ด้านแต่เราจะมีข้อแยกย่อยเป็น case study ให้ดูนะครับก็คือ 1 ต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพนะครับ 1 ปิดบังข้อมูลข่าวสาร มีอะไรไม่บอกกันไม่แจ้งข่าวกันในแผนกหรือว่า มีเรื่องสำคัญอะไรของวิทยาลัยไม่บอกนะครับ ข้อที่2ปฏิเสธความรับผิดชอบเช่นได้รับมอบหมายตรงนี้แล้ว เราเป็นอาจจะเป็นหัวหน้างานนะครับได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชามาอีกทีก็ปฏิเสธความรับผิดชอบมีอะไรผิดพลาดผมไม่ใช่ความผิดของผมอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นความผิด ต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพนะครับ 3. สร้างกลุ่มอิทธิพลภายในองค์การเช่น ในวิทยาลัยนะครับในวิทยาลัย เรามีแก๊งเฉพาะครูศิลปะเฉพาะครูชาย จะต้องหนักแน่น ไม่เห็นด้วยกับนี่เราจะต้องเห็นต่างกับความคิดของผู้บริหาร หรือ ใครที่ไม่เห็นด้วยกับเราเราถือว่าเป็นปฏิปักษ์หมดอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างกลุ่มอิทธิพลภายในองค์การนะครับ 4. เจตนาให้ข้อมูลเท็จทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับ เช่น ครูคนนี้เขาแค่ไม่สบายแต่เราไปบอกว่าเอ้ยเขาป่วยเป็นโควิดเนี่ย เขาเป็นอย่างนี้อาการเขาเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาต้องกักตัวนะไม่งั้นอย่างนี้ ซึ่งจริงเขาไปตรวจมาแล้วเขาเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดาแต่เราไปบอกว่า เขาป่วยเป็นโควิดอย่างนี้ก็คือเป็นการเจตนาให้ข้อมูลเท็จทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับได้นะครับ เป็นความผิดต่อจรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ 5. วิพากษ์วิจารณ์ความแตกแยกสามัคคีนะครับ วิจารณ์ครูคนนั้นวิจารณ์ครูคนนี้วิจารณ์ลูกศิษย์วิจารณ์แบบนี้ เฮ้ยอย่าไปคบกับคนนี้เลยไอ้คนนี้มันบ้างานไอ้คนนี้มันสร้างภาพคนนี้มันอะไรเงี้ยอันนี้เป็นการวิพากษ์วิจารณ์แตกความสามัคคีนะครับ ต่อมาจรรยาบรรณต่อสังคมนะครับจรรยาบรรณต่อสังคมเนี่ยมันจะมี keyword อะไรที่น่าสนใจส่วนใหญ่จะเป็นในลักษณะของการอนุรักษ์นะครับแต่เรามาดูข้อย่อยกันครับว่ามีอะไรบ้าง 1. ไม่ให้ความร่วมมือหรือกิจกรรมของชุมชน 2. ไม่แสดงความเป็นผู้นำในการอนุรักษ์เช่นอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม หรือสถานสำคัญ เขาเรียกอะไร ศาสนสถานอะไรต่างๆนะครับไม่แสดงความเป็นผู้นำในการอนุรักษ์ปล่อยปละละเลยอะไรเงี้ยนะครับ ข้อ 3 ไม่ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ไม่ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีเช่น อยู่ร่วมกับชุมชนอยู่กับร่วมกับสังคมสภาพแวดล้อม นั่งกินเหล้า นั่งสูบบุหรี่ไม่สนใจไม่แคร์ใครอันนี้ก็ถือว่าเป็นการประพฤติปฏิบัติตนที่เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีนะครับ ข้อ 4 ปฏิบัติตนเป็นปฏิปักษ์ต่อวัฒนธรรมเช่น ขนบธรรมเนียมประเพณีเรามีกันมาอย่างไรแต่ไม่สนใจเราคิดแบบนี้เราเป็นคนหัวใหม่สมัยใหม่ เราไม่เอาแบบนี้เราต้องต่อต้านอันนี้ก็ถือว่าเป็น ปฏิบัติตนเป็นปฏิปักษ์ต่อวัฒนธรรมนะครับ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับ พี่น้องว่าที่ครูผู้ช่วยทุกคนที่จะสอบนะครับในวันที่ 21 ก็ขอให้ตั้งใจทบทวน อย่างน้อยคลิปของผมเนี่ยก็สามารถเป็นการทวนให้กับพี่น้องได้ ถ้ากรณีแบบเอาไว้เปิดฟังฟังซ้ำๆฟังเรื่อยๆ มันก็จะเกิดความเข้าใจ เพราะว่าผมก็ใช้หลักการและก็วิธีการแบบนี้นะครับ ก็ทำให้ ผม มีโอกาสสอบเข้า มาบรรจุรับราชการได้ ก็เพราะวิธีการแบบนี้ครับ ฟังซ้ำๆฟังจดอ่านเขียนนะครับ มันก็จะทำให้เรามีความชำนาญ ก็ขอให้พี่น้องทุกคน โชคดีกับการสอบ ครูผู้ช่วยของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ โชคดีครับ